ครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรดุเด็ดเผ็ดมัน เท่ากับการแย่งชิง ประธานรัฐสภานะครับของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลนะครับ ทั้งสองพรรคก็ถือว่าเป็นศัตรูของกลุ่มพวกผม <laughs> ทั้งคู่นะทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลนะครับเราไม่ได้เน้นที่ก้าวไกลอย่างเดียวนะ เพื่อไทยด้วยนะครับที่เขามาเมื่อไหร่ต้องมีเรื่อง ความเสียหายของประเทศนะครับโกงกินกันประจำ นะครับ ที่แน่ๆตอนนี้ที่เห็นก็คือ พ่อศิลป์ดูท่าจะออดอ้อนอยากจะกลับบ้านนะครับอ้อนอยากจะมาเลี้ยงลูกเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกนะครับ ทำไมทั้งคู่ถึงแย่งประธาน สภากัน นะครับพูดสั้นๆประธานสภานั่นแหละ ทำไมถึงแย่งกัน เพราะอำนาจหน้าที่ของประธานสภานะมันมีหลายอย่างแล้วมันสำคัญด้วย นะครับข้อที่หนึ่งเนี่ย เหมือนอย่างกับว่า มีหน้าที่ในการเสนอนายกรัฐมนตรีนะครับ ต่อพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำเสนอนะครับ ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่เป็นนายกรัฐมนตรี อยู่ที่ประธานสภาเป็นผู้นำเสนอนี่แหละมันก็แย่งกัน นะครับ นี่พูดถึงข้อแรกก่อน ผมถึงงวดนี้ผมถึงได้บอกว่า เพื่อไทยคิดอะไร นี่เป็นการสังเกตของผมนะว่าเพื่อไทยคิดอะไร เพื่อไทยถ้าได้ ประธานสภานะครับ เป็นไม่ได้ไหมเพื่อไทย จะดัดหลังหักหลัง แทงข้างหลังก้าวไกล เสนอ คนเป็นนายกที่เป็นคนของตัวเอง ไม่ใช่เสนอ คุณพิธาเป็นนายกน่าน นี่คือเกมเพื่อไทยหรือเปล่า คือยอมมาตลอดละยอมยอมยอมแต่พอถึงใกล้เส้นชัยเนี่ยนะ หักขาซะนี่นะ ขัดขาก้าวไกล นะครับแล้วตัวเองก็เข้าเป็น รัฐบาลไปเป็นนายกอะไรแทนอะไรพวกนี้ แล้วเกมการทะเลาะเบาะแว้งก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆระวังนะครับก้าวไกล นะครับมันทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็น ลักษณะของการ สร้างความขัดแย้งขึ้นมาให้มากๆจนเกิดความแตกแยกจนรวมกันไม่ได้แล้วเพื่อไทยก็อ้างสภาพของการรวมกันไม่ได้ ตั้ง รวบรวมตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลก้าวไกลจะกลายเป็นก้าวไปเป็นฝ่ายค้านเอานะเด้อ ดูหน้าที่ของประธานสภาแล้วก็ถือว่ามีอำนาจ นะครับ หน้าที่อีกอย่างก็คือควบคุมนะครับ ปิดเปิดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับการประชุมสภาทั้งหลายเนี่ย สามารถที่จะจัดการอะไร คนที่ยกมือไม่ยกมือที่จะอภิปรายอะไรได้นะ ซึ่งเพื่อไทยก็ถนัดเกมแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งอาจจะทำให้ นโยบายของเพื่อไทยเนี่ยถูกผลักดันไปได้ ไกลกว่านโยบายของก้าวไกลนะครับโดยผ่านประธานสภานะครับ คือ นโยบายของก้าวไกลอาจจะถูกบั่นทอนอาจจะถูก เบรกถูกค้าน ถูกเรียกอะไร เอางี้พูดภาษาบ้านๆก็คือถูกประธานสภากีดกันมางั้น แล้วก็นโยบายของเพื่อไทยก็ถูกส่งเสริมโดยประธานสภาอันนี้พูดกันแบบบ้านๆนะครับ ก็ คุณอานนท์ดร.อานนท์อะไรนะที่ถ้าผมฟังไม่ผิดนะวันนี้หรือ ไม่นานมานี้ก็ออกมาโพสต์มาพูดเกี่ยวกับประธาน สภานะครับว่าเพื่อไทยอยากจะได้ไป เพื่อที่จะกีดกันไม่ให้แก้ม.112 หรือไม่อ้าวแสดงว่าก้าวไกล นะลึกๆไม่รู้นะเขาเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าแสดงว่าก้าวไกลยังมีม.112 อยู่สิที่จะแก้เนี่ยฮะ ก็หน้าที่นะครับ หน้าที่ของ ประธานสภาก็มีมากมายนะครับซึ่งถ้าทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแบบจรรยาบรรณ มันก็ไม่มีปัญหานะครับกับใครนะครับแต่ถ้า มีการตุกติก นะครับประธานสภา ไม่ซื่อ ไม่ <laughs> ตรงนะครับมันสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไร กับใครได้มากมายนะครับ ฝั่งตรงคงตรงข้ามอะไรเงี้ยประธานสภาถ้าเล่นตุกติกก็สามารถเล่นงานใช้เป็นเครื่องมือ หรือว่าเป็นเครื่องมือในการเล่นงานฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ จะกลั่นแกล้งจะ ยังไงมันมีเยอะแยะใช่ไหมเราก็เคยเห็นกันนะครับ เพราะพวกของตัวเองขึ้นอภิปรายปล่อยให้อภิปรายแต่เวลาอีกฝั่งหนึ่งจะอภิปรายก็มีการ นู่นนี่นั่นนะ หมดเวลาเร็วไปหรือว่า ไม่อนุญาตให้อภิปรายไม่อนุญาตให้โต้แย้ง ให้ค้านอะไรพวกนี้ มันทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ระวังนะครับ เดี๋ยวจะไปไม่ถึงฝันนะครับถึงคุณจะได้เป็นรัฐบาลนะครับ แต่ถ้าประธานสภาเป็นของเพื่อไทย ถึงเขาจะเป็นรองคุณนะครับ เป็นพรรคร่วมแต่เขาก็ มีอำนาจเหนือคุณได้นะในรัฐสภา ผมขอบอกก้าวไกลไว้เลยนะครับ ไม่ใช่เพื่อไทย จะแทงคุณข้างหลัง เขาแทงคุณแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> เขากำลังแทงคุณนะครับ แทงเข้าไปเรื่อยๆรู้ตัวหรือเปล่านะครับ ขอเน้นย้ำคำพูดนะครับ กรณีที่มีการแย่งชิงประธานสภาเนี่ย ที่ผมคิดคือ เน้นย้ำเพื่อไทยกำลังคิดอะไรกับก้าวไกล นะครับ เพื่อไทยกำลังคิดอะไรกับก้าวไกลนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดอะไรรวมกันร่วมกันคิด <laughs> หมายความว่า เพื่อไทยกำลังจะคิดทำมิดีมิร้ายอะไรกับก้าวไกล เอาที่แน่ๆแหละนะ เอาที่แน่ๆคือที่เขาต้องการประธานสภาคืออย่างน้อย ก็ถ่วงดุลอำนาจของก้าวไกล นะครับที่ก้าวไกลได้อะไรต่อมีอะไรไปเยอะแยะนะครับเขาก็อยากได้ประธานสภาประธานรัฐสภาเนี่ยถ่วงดุลอำนาจก้าวไกล ให้ก้าวไกล อย่าอาหังกามะมังกานะครับ อย่ามายืนค้ำหัวผู้ใหญ่นะครับ ต้องรู้จักบุญคุณ <laughs> ต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไว้บ้างนะครับ ต้องฟังว่างั้นเถอะ ก็ต้องฟังผู้ใหญ่ไว้บ้างนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะมีประธานรัฐสภาอยู่ในมืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องฟังผมบ้างว่าถ่วงดุลนะครับ จะได้มีอำนาจต่อรองบ้างไงครับ ถ้าก้าวไกลอะไรได้ไปหมดเพื่อไทยไม่มีอะไรนะอำนาจต่อรองอะไรเลยใช่ไหมครับ อันนี้แน่ๆเลย แต่ก้าวไกลเขาก็รู้นะครับว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ประธาน รัฐสภา นโยบายต่างๆของเขาคงไม่ราบรื่น นะไม่ราบรื่นแน่นะครับ เพราะขนาดนี้ก็ยังไม่ค่อยจะลื่นราบเท่าไหร่เลย <laughs> มันจะลื่นล้มเอา มันจะแลนสไลด์เอา <laughs> แลนนี่ไม่ใช่นั้นตัวแลนนะครับตัวแลนจะสไลด์เอา แลนลื่นเอา ส่วนลุงตู่เราก็สบายๆนะครับ เป็นประธานยุทธศาสตร์ อะไรยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเลยนะครับสบายไปแล้วนะครับ ก็มีอำนาจเขาว่าอะไรมีอำนาจเหนือกว่านายกรัฐมนตรีซะอีกนะครับ ก็ไม่รู้ละเกมการเมืองนี่นะครับ ก็อย่านึกว่าคนแพ้ก็อาจจะชนะคนชนะก็อาจจะแพ้ ก้าวไกลก็อาจจะก้าวใกล้ <laughs> ก้าวไม่ไปก้าวตกไปเป็นฝ่ายค้านได้นะครับ ส่วนเพื่อไทยก็ไม่ใช่ง่ายที่จะได้มาเป็น รัฐบาลนะครับก็สนุกดีดูกันไปครับพี่น้อง ซึ่งก็มีคดีเยอะแยะนะครับของก้าวไกลนะครับก็ติดตามกันไปนะครับตอนนี้ครับเจริญธรรมครับ